สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ใน The Speech Idol นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้วิถีแล้วก็หนทางของนักล่าฝัน รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังของนักล่าฝันเนี่ย มีหลายคนมากๆที่จะทำให้ฝันของเขาเป็นจริง ซึ่งหนึ่งคนที่สำคัญมากๆก็คือ ผู้จัดการส่วนตัว หรือที่เราเรียกกันว่านักปั้นอาจจะเป็นคนหาเจอมาอาจจะเป็นคนพาศิลปินเหล่านี้มาดูแลคำว่าดูแลหลายคนอาจจะงงเอ๊ะดูแลยังไงให้ข้าวให้น้ำเหรอจริงๆแล้วค่ะในหน้าที่ผู้จัดการนั้นมากมายหลายสิ่งมาก แต่สิ่งที่ยากที่สุดตั้งแต่แรกเลย เขาใช้ทักษะอะไรการสื่อสารแบบไหนที่จะสามารถทำให้คนคนหนึ่งเชื่อมั่นศรัทธาไว้ใจและอนุญาตให้คนคนหนึ่งมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ศิลปินคนคนหนึ่งได้ลองคิดดูนะคะศิลปินคนหนึ่งเนี่ยเวลาไปทำงาน ผู้จัดการเนี่ยจะได้ค่าส่วนแบ่งจากการดูแลศิลปินคนนี้ 30% สมมุติศิลปินไปถ่ายโฆษณามาได้1 ล้านผู้จัดการจะได้ 300,000 บาท คุณลองคิดดูสิคะว่า ถ้าเราไม่มีทักษะการสื่อสาร เราจะเอาศักยภาพไหนไปเปิดใจให้ใครบางคนยกเงินที่เขาหามาได้ให้กับเรา 300,000 บาท 30% ฉะนั้นอันดับแรกที่จะเปิดหัวใจให้คนรู้จักเราแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเราได้คือทักษะของการสื่อสารและเหนือไปกว่านั้นเขาใช้ทักษะอะไรอีกที่นำเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วดูแลรักษาสร้างและนำเขาไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการค่ะวันนี้ค่ะครูเงาะอยากให้พวกเราได้มีโอกาสรู้จักผู้จัดการศิลปินซึ่งคนนี้นะคะครูเงาะต้องบอกเลยว่า เป็นผู้บุกเบิกซีรีส์ Y คนแรกของประเทศไทยนะคะ ปั้นศิลปินมาแล้วนะคะกว่า 20 ชีวิตและกำลังจะปั้นต่ออีก 50 ชีวิตและมีโปรเจกต์มากมายที่จะทำให้ศิลปินของเขาโด่งดังและปัจจุบันนี้ศิลปินของเขานะคะโด่งดังในระดับนานาชาติ อยากรู้จักเขาแล้วใช่ไหมคะเรามาเรียนรู้เคล็ดลับค่ะว่าเขาใช้วิธีคิดอะไรวิธีการสื่อสารใช้หัวใจแบบไหนที่ทำให้คนอื่นเปิดหัวใจให้กับเขาและตอนนี้เก้าอี้ไอดอลตัวนี้พร้อมที่จะรับไอดอลคนถัดไปแล้วค่ะคุณโอ Star Hunter ค่ะ
สวัสดีครับโอ Star Hunter นะครับผมกรรมการผู้จัดการบริษัท Star Hunter Entertainment ฮะซึ่งก็อยู่การทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น production เป็นเรื่องของการทำซีรีส์ทำหนังทำละคร แล้วก็ดูแลไอดอลปั้นไอดอลแล้วก็ดูแลคิวดาราศิลปินที่อยู่ในสังกัดกว่า 20 คนตอนนี้ครับคุณหมอครับ
อืม โหอยากรู้อะค่ะว่าเริ่มได้ยังไงอะคะ
ครับ จริงๆเริ่มต้นถ้าเล่าย้อนไปเมื่อตอนอายุ 10 กว่าๆตอนเด็กๆตอนม.ปลาย เมื่อ 20 กว่าปีก่อน สิ่งแรกก็คือว่าเราฟังวิทยุคนสมัยก่อนชอบฟังวิทยุนะฮะคุณง้อเนาะ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
สมมติว่าตอนนี้ผม 42 ผมย้อนไป 20 กว่าปี ตอนนั้นเนี่ย การฟังวิทยุคือการ ดีเจคือเท่มาก
จริง
โอ้โหฉันอยากเป็นดีเจฉันอยากจัดรายการฉันอยากให้คนฟังเสียงฉันอะมันก็เลยเป็นประเด็นแรกที่ทำให้โอรู้สึกว่าตอนนั้นเรียนอยู่ม.4
ค่ะ
โรงเรียนยุพราช
ค่ะ
รู้สึกว่าฉันอยากจะเป็นดีเจ
อ่า
มันเกิด inspiration ว่าอยากจะเป็นดีเจแค่นั้นไม่ได้คิดว่าอนาคตจะเป็นไงไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นเสร็จเราพยายามที่จะไปเรียนรู้ศึกษาว่าการเป็นดีเจเป็นยังไงจน ได้สมัครเป็นดีเจโรงเรียน
อ่า
ก็คือเป็นดีเจประจำโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยฮะแล้วก็ทางโรงเรียนก็ส่งไปประกวดที่แกรมมี่ตอนนั้นก็ได้รางวัลมา
ค่ะ อ๋อ
พอกลับมาเสร็จก็รู้แล้วอ๋อเส้นทางของตัวเองชอบที่จะ พูดคุยเจรจา
อ่า
กั บคนฟัง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราตัดสินใจเรียนวิทยุโทรทัศน์
อืม
แล้วก็สอบเข้าสายวิทยุโทรทัศน์พอเรียนจบปุ๊บสิ่งสำคัญสุดที่ตอนสมัยเรียนแล้วก็ทำอาชีพที่เป็นนักจัดรายการวิทยุไปด้วยแล้วก็จัดรายการในมหาวิทยาลัยไปด้วย
อืม
พอสุดท้ายเรารู้แล้วแหละว่าเส้นทางของการเป็นนักจัดรายการวิทยุมันสนุก เราก็เลยตอนนั้นวิทยุชุมชนกำลังมานะฮะเราก็เลยซื้อคลื่นวิทยุชุมชนเป็นเจ้าของคลื่นเองเลย
อืม อืม โอ้โห
ดูแล น้องๆเกือบ10ชีวิตที่เป็นดีเจตอนนั้นชื่อที่เชียงใหม่นะฮะ XFM เพราะว่าจริงๆเป็นคนพื้นเพที่เชียงใหม่
อืม ค่ะ
ก็ทำรายการดีเลยฮะเป็น ทำรายการวิทยุด้วยจากนั้นขยายไลน์มาทำ magazine ชื่อ X Sample Magazine ที่ภาคเหนือแล้วก็ขยายงานเป็น Organize ซึ่งก็ค่อนข้างครบวงจรหมดเลยซึ่งตอนนั้นก็โอ้โหดีมากๆธุรกิจเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่หลายๆคนเอง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าจะไปประชาสัมพันธ์ในโซนภาคเหนือเชียงใหม่อะไรเงี้ยต้องไปหาเราหลังจากนั้นเสร็จมันจะมีอยู่2ปีที่มีปัญหาหนักๆของบริษัทแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะ สิ่งหนึ่งที่ เรามีความสามารถสิ่งหนึ่งที่เรายังมีอยู่อ่ะก็คือ ศักยภาพในตัวเราต่อยอดอะไรได้บ้าง
อืม โอ้เยี่ยม
เราก็เลยมองโฟกัสมาที่กรุงเทพแล้ว โอ้ว่าโชคชะตานะมันบังเอิญให้คนที่มีลิขสิทธิ์ของ ซีรีส์วายชื่อ Love Sick เนี่ยนำลิขสิทธิ์มาให้เราเพราะว่าด้วยเงินทุนที่เขาไม่พร้อม และเราก็ยังพร้อมในส่วนของการลงทุน
อืม อืม
เราก็เลยเห็นโอกาส เราก็เลยหยิบจับ เขาเรียกว่าซีรีส์วายเรื่องแรกที่ on TV ทางช่อง 9 ก็คือ Love Sick
อืม ค่ะ
มาทำจนประสบความสำเร็จซึ่ง ถ้าจะบอกว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองเห็นโอกาสโอกาสคือโอกาสแห่งความสำเร็จโอกาสที่เราไม่เคยเห็นว่า นักแสดงธรรมดาทั่วไปอ่ะไม่ได้โด่งดังไม่ได้หน้าตาดีมากแต่ มีแฟนคลับจำนวนมหาศาลทุกคนพร้อมเพย์ทุกคนพร้อม support ให้กับ คู่ที่เขารักอ่ะ
อืม
มันทำให้เปิดโลกใหม่เหมือนกันนะฮะว่าตลาดวาย
อืม
สมัยก่อนยังไม่มีใครรู้จักตลาดวายนะคุณเงาะเนาะ
ไม่มีใหม่มาก
วายคืออะไรอ่ะวายคือทำไมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือตลาดวายมันเป็นตลาดที่มีมนต์เสน่ห์มากๆสำหรับชาวสายวายสาววายทั้งหลายเนี่ย
อ่า
เป็นบุคคลพิเศษนะฮะสำหรับตัวโอนะเขาเหล่านั้นเป็นบุคคลพิเศษที่ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องความรัก
อืม
วายนี่คือชายรักชายได้หญิงรักหญิงได้
อืม
หรือเราจะรักอะไรสักอย่างที่เราชื่นชอบก็ได้ไม่มีการจำกัดเพศไม่มีการจำกัดวัยไม่มีการจำกัดในเรื่องของศักดิ์และสี
อืม
แต่ในขณะเดียวกันตอนนั้นน่ะ
ว้าว
เราก็ได้มีโอกาสได้ดูแล ดาราศิลปินอย่างพี่เต๋าเศรษฐพงศ์ตอนนั้นก็ดูแล
อืม
ฟางเพฟางแก้วและอีกหลายๆคน
อืม
ซึ่งเราก็เป็นในส่วนของในฐานะผู้จัดการของศิลปินต่างๆเหล่านั้นด้วยแต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นผู้จัด
อืม
ละครด้วยก็เลยทำให้ต่อยอด ทั้งในส่วนของการ Artist Management ด้วย
ค่ะ
ทั้ง Production ขึ้นมา
อื
แล้วก็ทั้งสร้างไอดอลใหม่ๆด้วยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิด
ม โอ้โห
Star Hunter Entertainment ขึ้นครับ
เคยทำในเชิงของการวิเคราะห์สำรวจไหมว่า อะไรอะอะไรคือตัวที่ทำให้ผู้คนคลั่งไคล้ศิลปินวาย
ครับ
เยอะมาก
ความคลั่งไคล้ในตัวศิลปินหรือในตัวนักแสดงวายเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันมีก็คือ moment
อืม
ship
<laughs>
skinship เนาะฮะอยู่ที่ <laughs> ship กันไป
ชิป <laughs>
คือความเป็นมโน ของชาววายสายวายทั้งหลายเนี่ย
อ่า
มันสร้างความสุขได้อะ
อ่า
จริงๆอาจจะเริ่มต้นจากประเทศญี่ปุ่นที่เป็นมังงะหรือเป็นการ์ตูน
ค่ะ อ่า
และอีกอันหนึ่งที่โอว่ามีความสำคัญก็คือเกาหลี
อ่า
ศิลปินผู้ชายที่เกาหลีที่เป็นวงบอยแบนด์ทั้งหลายเขาก็จะจับจิ้นคนนั้นคู่คนนี้มันดูมีความรักความสุขสำหรับคนที่เป็นสายวายฮะ ดังนั้นนะสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันเป็นพลังหนึ่งที่ทำให้พวกเขาอะรู้สึกมีพลัง
ค่ะ มีความสุข
มีความสุขมันก็เลยก่อให้เกิดเป็น
อืม
มวลพลังมหาศาลในส่วนของตลาดวายที่มากมายขนาดนี้
แล้วมีกระแสต่อต้านบ้างไหมคะ
คือการเลือกซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เราจะเลือกซีรีส์ที่มีกระแสและมีความโด่งดัง
ค่ะ
มันมีดาบสองคม ถ้าคุณคิดว่าคุณเลือกมาแล้ว
อืม
แล้วก็การ cast character มันไม่ตรงกับใจของผู้อ่าน
อ่า
หรือคนที่ image ภาพออกมาเนี่ย
ค่ะ
คุณก็จะโดน แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ 1 สติ
อ่า
มองแล้วให้ผลงาน
อืม
พิสูจน์ตัวเอง
ทีนี้คุณอยากถามค่ะว่าแล้วคุณโอ๋คุยกับน้องนักแสดงไงคือเราเนี่ยภูมิคุ้มกันดีแน่ๆผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่น
ครับ
เราเป็นผู้จัดการเนี่ยเราเยียวยาจิตใจเขายังไงเวลาเขาโดนบูลลี่ว่าเธอไม่เหมาะเธออ้วนเธอไม่ตรงปก
ฮะ ครับ มีหลายๆคน ถอดใจเหมือนกันนะฮะแต่สิ่งหนึ่งโอว่าโอเชื่อว่าการ
นะ
ใกล้ชิด
อืม
การอธิบายด้วยเหตุด้วยผล การ ทำให้เขามองเห็นอนาคต ต่อไปในภายภาคหน้ามันชัดเจน
อืม โอเค
บ้านเรามีการวาง step แล้วก็การอธิบายได้ชัดเจนทำให้เขาเคลียร์ในตัวเขาเองว่าณวันนี้เนี่ยเรามาขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม
อดทนอีกนิด แล้ว ให้ผลงานพิสูจน์
อืม
และสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จจริงๆในขณะเดียวกันคือ
อืม ค่ะ
พอเขาประสบความสำเร็จสิ่งที่บ้านเรามีก็คือการต่อยอด
อืม
พอเขาได้ฐานแฟนคลับเยอะแล้วสิ่งหนึ่งโอ้โหเด็กผู้ชายล้วนๆในบ้านเราเต็มไปหมด
อืม
มาเป็นบอยแบนด์ละกัน เพราะสุดท้ายยังไงเธอก็ต้องไปออกงานโชว์
เออ อืม
ออกต่างประเทศ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น SB5
อื
ก็จะกลายเป็น 5 คนบาสคิมอนคอปเตอร์เต้ตี
ม
ที่เดินทางไปทั่วเอเชีย
คุณก็อยากถามกลับไปที่ตอนแรกเลยว่า
ครับ
ไม่ง่ายนะการที่เราจะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวอย่างที่เขาบอกว่าเราจะต้องมี ค่าดำเนินการต่างๆของเราเนี่ย 30%
ครับ ครับ
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เขายังไงคุยกับเด็กยังไงอะคะ
โอว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่ควรจะเป็นผู้จัดการแล้วทำให้ ดาราศิลปินหรือน้องๆในสังกัด
อืม
อยู่กับเราได้นั่นคือความเชื่อมั่น
อืม
คือคุณต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เขา ว่าคุณสามารถพาเขาไปในจุดที่ประสบความสำเร็จได้
อืม
สิ่งหนึ่งที่โอมีโอเชื่อว่านอกจากภาพลักษณ์ สำคัญที่สุดในชีวิตโอคือ ความซื่อสัตย์และ
อืม
คอนเนคชั่น ดังนั้นนะสิ่งเหล่านี้ฮะ
ค่ะ
มันเป็นการต่อยอด จากตัวผู้จัดการที่เข้าไปประสานและใช้คอนเนคชั่นใช้ความสามารถรวมถึงทั้งใช้ศักยภาพในตัวเราอะในการต่อรองในการ ส่งเสริม
อืม
ให้เขาไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด
บอกเคล็ดลับได้ไหมคะคือถ้าวันนี้เด็กๆอยากรู้เรียนรู้เทคนิค negotiation การเจรจาต่อรองนี่คือเทคนิคหลักของการสื่อสารเลยนะ
อืม ฮะ ครับ
พี่โอมีเคล็ดลับอะไร
จริงๆโอว่าสิ่งเหล่านี้มันสอนกันลำบากแต่เคล็ดลับหนึ่งที่โอมีก็สำหรับการเจรจาในการต่อรองกับลูกค้าคือการสร้างภาพลักษณ์และคุณภาพให้กับ Product
ศิลปิน
หรือศิลปินเอาง่ายๆนะเราพูดกันตรงๆเลย ว่าศิลปินคือ Product คุณสามารถนำ Product เนี้ยหรือศิลปินคนนี้ ทำมูลค่าหรือ value ได้อย่างไรถ้าคุณเอา Product นี้ไปวางในตลาด
ค่ะ
ราคาคือตลาด คุณเอา Product นี้ขึ้นห้างคือราคาห้าง
อืม
เสื้อหนึ่งตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ราคาต่างกันแล้วแต่สถานที่
ถูกต้อง
ดังนั้นณวันนี้ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่เรามีก็คือการทำภาพลักษณ์ การ สร้าง value ให้กับตัวศิลปินรวมถึงทั้ง สิ่งที่เราพยายามปูพื้นฐานในเรื่องของการ PR การทำกระแสเป็นสิ่งสำคัญในวงการบันเทิง
นะคะอะไรคือ key ที่เราสามารถดึงคนเก่งๆมาอยู่กับเราได้และ key ที่เราสามารถให้คนเก่งๆข้างนอกอยากร่วมงานกับเรา
สิ่งแรกที่เราต้องมีคือองค์ความรู้ องค์ความรู้จากตัวเราก่อนว่าเราเก่งในด้านนั้น specialist หรือเปล่า
อืม
คนที่เก่งในด้านใดด้านหนึ่ง มักจะทำด้านนั้นได้ดี
อืมอืม
Put the right man in the right job
อืม
เลือกคนที่ถูกในงานที่ถูก
อ่า
ผลงานของคุณก็จะชัดเจน มันทำให้องค์กรของคุณขับเคลื่อนไปได้ดี
ค่ะ
และเติบโตได้เร็ว
โอเค ผมก็อยากลองอะไรเล่นๆสนุกๆนะคะ
ครับ
สมมติว่า คุณโอจะมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
เป็นลักษณะ barter
ครับ
กับโรงเรียนครูเงาะ
ครับ
คุณโอไม่มีงบมาให้โรงเรียนครูเงาะหรอก
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาโรงเรียนครูเงาะเนี่ยไปประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้แต่ว่าให้ครูเงาะเนี่ยช่วยสอนศิลปินให้คุณโอเนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยฟรี
ครับ ครับ
ทั้งปีเลยนะ
ครับ
สมมุติเคสเนี้ยถ้าจะต้องมาคุยกับครูเงาะจะคุยในลักษณะไหน
จริงๆบริษัทโอเองครูเงาะ
ค่ะ
มีน้องๆที่มีคน follower อยู่เยอะมากอย่างพี่เต๋าถ้าเป็น
ค่ะ
TikTok ก็ประมาณ6ล้านดังนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยครูเงาะสนใจที่อยากจะ
ค่ะ
ให้เด็กๆมาเรียนกับครูเงาะแล้วให้เด็กๆลง Instagram ให้ไหมครับ
อ่า
เพื่อเป็นการต่อยอดเพราะปกติ value ในการลง Instagram แต่ละครั้งของเด็กก็เป็นหลักแสนแล้วและจำนวนคนที่เห็นก็เยอะเหลือเกินดังนั้นเนี่ยในส่วนของการที่ครูเงาะได้สอนลูกๆในบ้านโอ
โอเค ค่ะ
ก็จะได้ value ตรงนี้เนี่ยเข้าไปในส่วนของการประชาสัมพันธ์แทนที่ครูเงาะจะเอาเงินก้อนหนึ่ง2-3 แสนไปทำการประชาสัมพันธ์ในการซื้อครูเงาะไม่ต้องครูเงาะได้ลูกศิษย์เก่งๆมีภาพลักษณ์ที่ดีและครูเงาะก็ยังได้ media จากลูกๆโอไปด้วยที่สำคัญบริษัทโอเองก็มี PR ให้ครูเงาะฟรีด้วยครูเงาะสนใจจะเป็น barter กับโอไหมครับ
สมมตินะเอาจริงๆเนี่ยสนใจไปแล้วตอนนี้สนใจไปแล้วสมมุตินะแต่สมมุติว่าคุณว่าแบบไม่ใช่สายง่าย
ฮะ อะไรอย่างเงี้ยสมมตินะฮะ ฮะ
สมมุตินะสมมุติเป็น
ฮะ
คุณกอคนหนึ่งคุณกอคนนี้บอกว่า
ครับผมครับ
แหม แต่ ครูของเรานี่เป็นครูระดับฝีมือตัวท็อปหมดเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
แล้วครูของเราแต่ละคนเนี่ย ค่าตัวเขาอะ ชั่วโมงละหมื่นชั่วโมงละหมื่นอะแต่ถ้าเกิดชั่วโมงละหมื่นตลอดทั้งปีไปแล้วฟรีไปหมดเลยอะ
ฮะ ครับ
ขอเป็นสัก พี่ให้เป็นส่วนลดได้ไหมล่ะแบบ จากที่พี่เคยคิดเขาชั่วครูของเรานี่ชั่วโมงละหมื่นพี่ให้คุณโอชั่วโมงละ5,000
งั้นอย่างนี้ไหมฮะเรามาลอง calculate ในส่วนของ media
ค่ะ
ที่ในบ้านเรามีในการ support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีวีเรื่องของออนไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆที่เรามีถือครบวงจร
อ่า ค่ะ
รวมถึงทั้ง production ที่เราสามารถช่วยเข้ามา support เพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของสถาบันของคุณกอดีขึ้นโดยที่คุณกอไม่ต้องเสียเงินในส่วนของ
อ่า
production ไม่ต้องเสียเงินในส่วนของนักแสดงหรือศิลปินไม่ต้องเสียเงินในส่วนของการ creator ในการคิด PR ประชาสัมพันธ์เราทำให้หมดเพราะเราครบวงจรถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็เป็น barter 100% น่าจะเหมาะกว่านะครับ
โอเค โอเค โห ไปเดี๋ยวโทร
อย่างเงี้ยนะฮะ
เรียกครูให้นะคะ
<laughs> คือพอสุดท้ายโอ้ว่าการต่อรองอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า
ค่ะ อ่า
สุดท้ายโอ้เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
สินค้าหนึ่งสินค้าสิ่งสำคัญที่จะทำให้มีลูกค้าได้คือ PR และ Marketing และ Channel Media ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในบ้านโอ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเรามีก็คือนอกจาก Connection แล้วอะคุณภาพ
อืม
และการทำงานอย่างเต็มที่ให้กับลูกค้าวันนี้ลูกค้า มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเอามาโยนให้เราเราไม่ได้แค่รับเงินไปถ่ายให้เขาแล้วจบนะฮะ
อืม
บ้านเราอะคิดต่อยอดให้เขาได้ว่าอย่างนี้ไหมครับควรทำประชาสัมพันธ์แบบนี้ควรทำ meeting ต่อโอ้ตอนนี้มีปัญหาโควิดเดี๋ยวเราทำออนไลน์ให้และเราถ่ายภาพเป็นแบบนี้เพื่อส่งเสริมการขายดีไหมฮะหรือเราทำแคมเปญพิเศษเพื่อต่อยอดให้กับลูกค้าในช่วงโควิดเพื่อให้ลูกค้านอกจากได้
อืม อืม
Image ภาพลักษณ์ได้ Brand Awareness แล้วยังได้ค่า KPI ที่วัดได้และยังได้ยอดขายด้วย
อืมคือนอกจากคุณโอ๋จะเป็นคนที่เก่งในการสื่อสารแล้วเนี่ยอันนี้เก่งจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้ว ง้อเห็นว่าเด็กๆในบ้านของคุณโอเนี่ยก็เก่งเหมือนกันเพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีช
ครับ ฮะ
anel ของตัวเอง
ครับ
ไลฟ์อะไรต่างๆนานาของตัวเอง
ครับ
อันนี้คือเราสอนเขาไหมเราบอกเขาไหมว่าเขาต้องหาคอนเทนต์ยังไงเพราะคุณง้อว่ามั่นใจว่าเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรอะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำยังไง
ในองค์กรเราค่อนข้างจะมีครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องพอเขาเข้ามาแล้วต้องมีการสอนในเรื่องของพัฒนาบุคลิกภาพ
ค่ะ ค่ะ
การสร้าง image ใน Instagram หรือการปฏิบัติตัวต่อสาธารณชน
ค่ะ
รวมถึงทั้งการเรียนเต้นเรียนร้องเรียน acting ด้วย
อืมอืม
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นหน้าที่ขององค์กรที่ต้องทำให้เด็กเหล่านี้
อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้เขามี ช่องทาง มีตัวตน
ค่ะ
สมัยนี้มันมีตัวตนง่ายนะฮะทางออนไลน์มันง่ายมากเมื่อก่อนต้องแค่ทีวีเท่านั้น
อืม ใช่
แต่ณวันนี้สิ่งที่การสร้างตัวตนให้เขาได้ง่ายโดยที่แทบไม่ต้องใช้ต้นทุนเลยเนี่ย มันสามารถทำให้เราทำงานสร้างตัวตนให้เขาได้ง่ายมากขึ้น นอกจากการต่อยอดจากซีรีส์แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะทำแพลตฟอร์มอื่นๆใน Star Hunter Entertainment และ Channel ต่างๆของบริษัท ไม่ว่าจะเป็น IG Twitter Facebook YouTube เราเองก็จะมีการทำรายการให้เขาในการต่อยอดพวกเด็กๆมีในส่วนของ
อืม อืม
ไม่ให้เด็กๆในบ้านหายไปจากกระแสหรือหายไปจากความเป็นโซเชียล
เอาละค่ะวันนี้โหได้ข้อมูลแบบดีมากๆเงาะมั่นใจเลยว่าไม่ใช่แค่คนที่อยากเป็นผู้จัดการเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์
ครับ ครับ
ใครก็ตามที่ต้องทำงานแล้วต้องมีการรักษาคอนเนคชั่นหรืออยากดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
ด้วยการสื่อสาร พี่โอช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าอยากจะฝากอะไรคนเหล่านั้นในการที่เราจะดึงคนดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราได้ค่ะ
ฮะ สิ่งแรกสำหรับโอนะโอเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน การเริ่มต้นจากการเป็นคนดีจิตใจดี มี inspiration ที่ดีมีพลังบวกที่ดี มันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต การที่มีพลังบวกในจิตใจที่ดีมันทำให้เราต่อยอดในทางบวก
อืม อืม
และสามารถที่จะพบกับ คนที่มีพลังบวกเหมือนกัน
อืม
แต่ณวันนี้เนี่ยโอเองยังอยากจะให้เด็กๆน้องๆหรือหลายๆคนที่ฟังก็คือสิ่งสำคัญคือไม่ทิ้งความฝันมี inspiration ลงมือทำ เรียนรู้ศึกษา เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
ถามว่าหลายๆคนโอ้ไม่ต้องเรียนก็ได้นี่หรือเห็นฉันเห็นหลายๆคนรวยแล้วไม่ต้องเรียน โอยังเชื่อมั่นว่าการศึกษายังทำให้คน เป็นคนดีเป็นคนเก่ง
อืม
และเป็นคนที่มีความรู้ยิ่งขึ้นใช่วันนี้ทุกสังคมต้องการคนดีแต่ถ้าคุณเป็นคนดีที่มีความเก่ง
อืม อืม
สังคมอยากได้มากกว่า
วันนี้นะคะสิ่งที่เราได้จากคุณโอ๋ Star Hunter เนี่ย มันลึกซึ้งมากในการที่คนคนหนึ่งจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตมันสามารถที่เราเอาไปใช้ได้เลยวันนี้นะคะคุณก็ฟังมาแล้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่คุณโอ๋สรุปมาบอกว่าคนเราเนี่ยนะ มันดีอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเก่งด้วย
ใช่ครับ
มันทำให้คุณว่านึกถึงนะคะ คำสอนของในหลวงรัชกาลที่9นะคะที่ simple มากเลยค่ะ ความรู้คู่คุณธรรม
ใช่ครับ
เราได้ยินคำนี้มาตั้งแต่เด็กเลย แต่มันจริงมากๆถ้าเราจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน พูดง่ายๆจงอย่าเป็นคนดีที่โง่ จงอย่าเป็นคนเก่งที่เลว จงเป็นคนดีที่เก่ง นี่คือคนที่สังคมต้องการ
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในผู้ชายคนนี้นะคะคือเขาเอาจริงในสิ่งที่เขาทำแล้วข้อดีอีกอันหนึ่งต้องบอกนะ พอเมื่อกี้ที่คุณโอบอกว่าเฮ้ยมันต้องก่อนที่เราจะไปมี connection ดีๆเราต้องดีก่อน แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยมันคือคำว่าเป็นผู้ให้ถ้าคุณฟังแล้วคุณได้ยินนะคุณจะได้ยินเหมือนครูเงาะเลยคำว่าเป็นผู้ให้ให้ก่อน คำว่า connection ไม่ได้เกิดจากการที่เราจะไปเอาอะไรจากเขา
ฮะ
มันเกิดจากการที่เราให้เขามันคือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่ใช่พึ่งพิงแต่เป็นพึ่งพานั่นคือสิ่งที่ทำให้วันนี้ธุรกิจของคุณโออยู่ได้แล้วก็เจริญเติบโตอย่างเมื่อกี้ได้ยินไหมคะตอนที่ คุยกับครูเงาะจะเจรจาต่อรองกัน ครูเงาะไม่รู้สึกว่าครูเงาะเสียอะไรเลย ครูเงาะรู้สึกว่าครูเงาะมีแต่ได้กับได้เห็นไหมคะเพราะการเจรจาต่อรองที่ดีคือเราไม่ได้จะมาเอาประโยชน์จากคุณแต่ฉันจะเอาของฉันมาให้กับคุณเพื่อเอาของคุณมาให้กับฉันมันคือ win-win ฉะนั้นทุกธุรกิจถ้าเมื่อไหร่เป็น win-win ชนะทั้งคู่ถูกไหมคะถ้าเกิดฝั่งนี้
ครับ
win แล้วครูแพ้ยังไงก็แพ้ทั้งคู่ในที่สุดหรือต่อให้ครูชนะแต่ทางนี้แพ้สุดท้ายมันก็จะแพ้ด้วยกันนี่คือลักษณะนะคะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาอะไรจากใครคิดอยู่บนพื้นฐานที่คุณโอแชร์ให้ฟังนะคะให้เขาก่อนนะคะรักษา connection ด้วยการเป็นผู้ให้ที่ดีเชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเราให้จากใจที่ปรารถนาดีจริงๆวันหนึ่งมันคือการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในอนาคตนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ใครที่อยากจะไปสร้าง connection ในอนาคตอยากเป็นผู้จัดการศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างนี้นะคะก็เริ่มจากการฝึกให้ตัวเราเป็นคนที่ดีมีจิตที่เป็นผู้ให้และก็ฝึกพัฒนาในศักยภาพที่ตัวเองอยากจะเก่งในเรื่องนั้นๆนะคะวันนี้ขอบคุณคุณโอมากๆที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะและในสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับ
เราจะไปติดตามยูทูบเบอร์คนหนึ่งโอ้โหคนนี้นี่ครูก็นับถือเขามากๆเลยคุณโอรู้จักไหม
ครับ
น้องพีทอีทแหลก
อ๋อรู้จักครับผม
โอ้โห
ดังมากในโซเชียลดังจริง
พระเจ้าประคุณทูลหัวแล้วหุ่นนางดีด้วย
ๆฮะ
อยากถามมากเลยกินยังไงถึงยังรักษาสุขภาพได้ขนาดนั้นแล้วอาศัยสิ่งที่ตัวเองรักโดยกินโชว์เนี่ยจนสามารถเลี้ยงชีพได้
<laughs> อืม
นะคะเราจะมาตามรอยความสำเร็จของเขาแล้ววันนี้นะคะครูเงาะกับพี่โอจะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครูเงาะด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณรายการด้วยนะครับ วันนี้พี่โอ๋ Star Hunter อยากจะฝากถึงน้องๆเยาวชนทุกคนที่อยากมีโอกาสแล้วก็อยากมีตัวตนนะฮะสิ่งสำคัญที่เคยบอกไปแล้วก็คือว่า อย่าลืมความฝันของตัวเองแล้วก็ศึกษาเรียนรู้และทำให้เต็มที่ณวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างจุดยืนและสร้างตัวตนให้กับตัวเองได้ง่ายกว่าในอดีตมากด้วยโซเชียลซึ่งแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยณวันนี้น้องๆทุกคนสามารถที่จะสร้างตัวตนสร้างโซเชียลสร้างรายได้จากโซเชียลเหล่านั้นในระยะเวลา สั้นๆและไม่ยากเพียงแค่น้องรู้จักเรียนรู้ศึกษา แล้วก็คิด Creative Content ที่น่าสนใจจะสังเกตได้ฮะว่าเรามียูทูบเบอร์หลายๆคนที่สามารถหารายได้ได้มากมาย และคนนั้นเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาจากการเป็นดาราด้วยเขาเกิดมาจากการเป็นแค่การใช้โซเชียลและทำให้ตัวเองกลายเป็นยูทูบเบอร์หรือไอดอลน้องก็เช่นเดียวกันที่สามารถทำได้ถ้าน้องรู้จักเรียนรู้ศึกษาและที่สำคัญ เราต้องมีความ create และความสร้างสรรค์ ทุกๆคนมีโอกาสที่จะมีตัวตนได้ถ้าเริ่มจากตัวคุณเองและที่สำคัญคือขอให้เป็นคนดีและเป็นคนเก่งเพราะนั่นคือสิ่งที่สังคมต้องการนะครับ
ไอดอลคนนี้นะคุณง้อบอกเลยจุดแข็งของเขาคืออะไร คือเรื่องของการกิน
คนรีวิวธรรมดามันจะได้กินแค่เมนูเดียวนะครับบางที2เมนู3เมนูอิ่มแล้วแต่ของเราเนี่ย มันไปร้านเราสามารถเสนอได้ทุกเมนูแล้วเราก็กินได้เกลี้ยงมันให้คนลุ้นว่าวันนี้จะกินหมดไหม